สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสักประมาณ 9 แท่งนะฮะก็ประมาณ 4,000 กว่าจุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อน แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อผลปรากฏว่าขยับขึ้นมาได้นิดนึงนะฮะปิดแท่งเขียวที่สูงกว่าไปนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีอีกระดับหนึ่งก็คือไม่เยอะนะเราวิเคราะห์กันแล้วนะฮะอย่างน้อยก็จะขึ้นมาทดสอบนะครับเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองหรือว่าเส้นสีแดงเราก่อนนะครับเขาถึงจะทำ pattern การเคลื่อนที่ที่ถูกต้องนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้ก็เบรกอีกแล้วนะครับเบรก หดตัวกลับหาศูนย์นะครับนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในโหมดของการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้แต่เกือบจะจบรอบแล้วนะครับไกลๆแล้วฮะเกือบศูนย์แล้ว <coughs> นะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบๆรุนแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอาจจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดที่เรียกว่า demand effect นะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกชุดหนึ่งนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วก็ 10 แท่งก็อยู่สักประมาณ 1,000 จุดเองนะครับเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไว้แถวนี้นะครับบอกว่านะครับเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับผลปรากฏว่านะครับก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับมีการพักตัวลงมาจุดเดิมเท่านั้นนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่ายังขอพักตัวยังไม่จบรอบสัญญาณการเบรกนะครับไม่ยังจบรอบการพักตัวนะครับแล้วนะฮะหากเขาจบแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern นี้นะครับเดินทางแล้วนะครับนะอย่างน้อยก็ต้องย่อลงมาเบรกก่อนนะครับแล้วก็ สร้าง demand zone แล้วเดินทางต่อนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับก็ยังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ก็ยังค่อยๆขยับขึ้นเพราะว่ายังไม่หนีห่างออกจากเส้นแนวจิตวิทยามากเท่าไหร่นะครับก็ยังคงเป็นรูปภูเขาอยู่ก็คือเป็นลักษณะที่เป็น sideway up ซะมากกว่านะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบอ่อนแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงขายนั้นก็พอๆกันนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวนะครับแล้วมีแนวโน้มว่าจะอ่อนแรงซะมากกว่านะครับนะฮะก็ยังคงอยู่ในกรอบนะฮะยังคงอยู่ในกรอบของการพักตัวชัดเจนนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่4ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้อีกสักนิดหน่อยก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นราย week กันนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่1ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับกำลังจะเกิดรอบสัญญาณใหม่ตามระบบนะฮะเมื่อวานนะเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วสร้าง demand zone แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับทำให้รอบสัญญาณนี้นะครับเดินทางมาแล้ว21แท่งก็800จุดราคาที่ดีที่สุดก็อยู่สักประมาณ1,000 กว่านะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นอีกหนึ่งชุดเพราะว่าจบเบรกมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตอนนี้ก็กำลังสร้าง demand zone ชุดใหม่อยู่นะครับตอนนี้ก็เป็นสัญญาณค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้ก็มีการหดตัวกลับเล็กๆเท่านั้นนะครับก็น่าจะจบรอบการพักตัวของการเคลื่อนที่ระยะกลางนะตอนนี้แต่ก็ยังไม่ confirm เนาะรอ confirm อีกสักนิดนึงก่อนนะครับใครเรียนไปแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้น EMA นะครับตอนนี้กำลังเกิด demand zone ที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงมานิดนึงนะครับแรงขายนะฮะเมื่อคืนนะก็ตอนนี้ก็ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงอันนี้เป็นเรื่องของ supply effective นะฮะอาจจะเป็นหลัง action เมื่อวานนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงอยู่นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่าโทษทีเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นกำลังจะเกิดรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้ขอให้แท่งนี้ confirm ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะสร้าง demand zone นะครับ demand zone อยู่ตรงนี้นะครับนะฮะแผนการเทรดนะฮะณราคาปัจจุบันนะครับ SL zone ของเราก็อยู่ที่สักประมาณ 1,000 จุดนะครับ TP zone ของเราก็อยู่ที่สักประมาณเกือบๆ 1,000 จุดเช่นกันนะครับดังนั้นการวางแผนก็น่าจะเป็นไปได้ไม่ยากนะครับเพราะว่ากราฟเดินทางแล้วเนาะเราเห็น demand zone ชัดเจน นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับเราติดตามกันมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับเรื่องดัชนีผู้บริโภคและ ดัชนีการผลิตนะครับนะตอนนี้ก็วันนี้นะครับก็นะฮะผลการคาดการณ์นะครับก็ตัวเลขการคาดการณ์ก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงเมื่อค่าเงินดอลลาร์นั้นมีผลนะครับที่จะทำให้อ่อนค่าลงนะฮะดังนั้นเราก็จะคาดการณ์ทองคำของเรามีโอกาสจะเดินทางได้อีกหนึ่งชุดนะครับนะฮะค่อนข้างจะชัดเจนเนาะว่ามีโอกาสที่จะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องดูด้วยนะครับเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมนะครับนะฮะเขาค่อนข้างจะขึ้นมาเยอะแล้วนะครับลักษณะนี้นะครับเทรนนี้ขึ้นมาเป็นหมื่นจุดแล้วนะครับนะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง time frame นะครับตอนนี้ก็ time frame นี้ก็ได้อยู่กลางๆและปลายเทรนแล้วนะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่นะครับจะไม่ค่อยวิ่งปื๊ดป๊าดสักเท่าไหร่จะมีการเหวี่ยงนะครับมีการเหวี่ยงหรือว่าเราเรียกว่า sideway กรอบกว้างๆนะครับดังนั้นนะครับการวางแผนในการเทรดก็รัดกุมนิดนึงหรือนะครับดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ สุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ